ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโพ นะครับตำบลทุ่งใหญ่บ่แม่
ตำบลนาชุมแสง
ตำบลนาชุมแสงนะครับ
อำเภอทุ่งฝน
อำเภอทุ่งฝน ครับมอเตอร์เมื่อวานนี้ผมเข้านะครับมอเตอร์ไหม้นะครับ ซ่อมไม่ได้ผมกะว่าจะเอากลับไปบ้าน
อีหลาเอาเงินมาดูลูกเด้อ
จะไป ทำให้แม่พอได้เอามาใช้งานเบาๆนะครับ แต่ซ่อมไม่ได้ครับหมดปัญญา <laughs> มันไหม้นะครับ ผมก็เลยเอามอเตอร์ตัวนี้นะครับ3แรงครึ่งสีทองนะครับมาใส่ให้ ก็เครื่องนี้ผมเคยเข้ามาจัดเข้าระบบแล้วนะครับจัดเข้าระบบแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยนเป็นระบบหน้าแปลนแซม3เนาะ ก็แนะนำให้พี่เขา สีข้าว2รอบนะครับ ใช้หนักเหมือนกันนะครับถ้าสีข้าวสวยลูกค้าก็เข้าเยอะ แม่เลี้ยงหมู เลี้ยงวัว นี่แกบที่สีได้นะครับ เนี่ยว่าบอกผมเอาตะไคร่มาเปลี่ยนให้น้ำเนาะ ตะไคร่ตรงนี้นะครับ มันอยากหู้หน่อยเนาะ
ตามซื้อมาแล้วก็แม่น ที่จอย แต่ใจไม่ซื้อมามันก็
ตะไคร่ตรงนี้
พูดน้อย
แงนหู้หน่อยโพดครับ
แต่ก็แม่น
มันบ่ขัดเข่าหักออก หน่อยโพด
คือว่าตาเดิน บ่ ตาก็มีแบบ
โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่แม่ใส่เบรกเกอร์นะครับ 20 แอมป์นะครับ ผมรับประกันให้ 1 ปีเลย ถ้ามีปัญหาผมเข้าซ่อมให้ฟรีนะครับสำหรับมอเตอร์ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ